อยากเด็ดหัวซอมบี้สักตัวสองตัวจังเลย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย ใครเนี่ย มาวิ่งทำไมแถวนี้ฮะ นี่ไง นี่ไงซอมบี้ เอาเหรอ บวกได้นะเว้ยน้อง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็โดนชนอีก แถมเหยียบซ้ำอีกด้วย โอ้โห ซอมบี้เต็มเลยทีนี้นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกม gta v modezombie นะครับผม โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดใน modezombie ให้ท่านผู้ชมดูก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งผมเนี่ยก็เคยเล่นมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ modezombie เนี่ย ก็เล่นมาหลายหลาย part อยู่ทุกคน ใช่ อันนี้ก็กลับมาเล่นใหม่อีกครั้ง ก็ในคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ mod อะไรมากมายนะทุกคนนะ อย่างเช่น mod ภาพสวยเนี่ยไม่ได้มีในคลิปนี้นะทุกคนนะ โอเค แล้วมี weapon drop มา ผมก็ยังไม่มีปืนเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้เราให้เทเวอร์รับหน้าที่เป็นตัวพระเอกเรานะทุกคน นั่นไง เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะ โดยการพุ่งไปเลยแล้วกัน เอาเท่าที่ได้ ถ้าเกิดเราทำได้เราจะได้ปืนเลยนะเว้ยทุกคน ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม มาเดี๋ยวลองดู มาเลย มาเลย โอเค ลองดู ลองดูเดี๋ยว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 โอเค เราฆ่าไปได้ละ3นะทุกคน เหลืออีก แต่มันจะมีซอมบี้ด้วยฮะ คอยมาก่อกวน โอเค ได้ไหม ดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวว่ะ ถึงจะมีซอมบี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยไหว โอเค เหมือนจะได้อยู่นะ เพราะว่ามันมีซอมบี้หลอกล่ออยู่ทุกคน โอเค มีซอมบี้หลอกล่ออยู่โอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน พอจะมีรถไหมวะแถวนี้ อยากจะได้รถขี่ไปสักหน่อยฮะ รู้สึกว่าเสียดายมาก กำลังจะฆ่ามันได้แล้วตอนนี้นะ มันจะมีโจรก็จะมาด้วย แล้วมีซอมบี้วิ่งมาอีก โอ้ my god ตายแล้วกู อาวุธก็ไม่มีอะไรเลยฮะตอนนี้ เอาไงดี ผมว่าเราน่าจะได้ทิ้ง weapon drop ตัวนั้นป่ะ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้วิ่งหนีก่อนนะ มีซอมบี้วิ่งตาม ใครสตาร์ทรถวะ เหมือนได้ยินเสียงสตาร์ทรถ อุ้ย ซอมบี้วิ่งด้วยทุกคน นี่คืนซอมบี้วิ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาไงล่ะทีนี้ รถอะไรก็ไม่มี มันมาแล้วฮะ ตอนนี้ผมหาพื้นที่ที่มันเป็นลานจอดรถนะทุกคน โอเค มันนิ่งละ แล้วเราก็กระโดดไปเลยฮะ ผมจะ ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ซอมบี้เยอะมากทุกคนได้ยินเสียงไหมดูดิ คือแบบ ร้องเต็มเลยฮะ และมีผู้รอดชีวิตเกิดด้วย นั่นแหละสิ่งที่เราจะต้องไปหาเพราะว่า เราจะต้องไปเอาปืนจากผู้รอดชีวิตก่อนนะว่าแต่มันอยู่ไหนวะ โอ้ มาอยู่ไกลจากเราบ้างวะเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ค่อยไกลหรอกนะ แต่มันก็ไกลอะ แล้วเจนี่มันจะวิ่งไปไหนเนี่ย แล้วมีใครอีกเสียงโอ้โหเต็มเลยทุกคนเลย โอ้โหใต้อุโมงค์ฮะ น่ากลัวเสียเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวลงมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันจะลงมาตามเราไหมคิดว่าน่าจะตามนะ โอเค โอ้โห กูไปตรงไหนมันก็ได้ยินหมดเลยนี่หว่า เดี๋ยวก่อน อันนั้นก็น่าจะไล่เหมือนกันนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย นั่นไง มาแล้วโอ้โหเพียบเลยทีนี้ โอ้โห3ตัว4ตัวทุกคน เอาแล้วทีนี้ แล้วประเด็นกลางคืนด้วยนะ ผมว่าเราน่าจะต้องได้ ขึ้นไปยืนบนรถเพื่อที่จะพักก่อนแล้วกันเพราะว่า มันผมจะวิ่งเริ่มวิ่งไม่ค่อยได้แล้ว โอเคเดี๋ยวพักก่อนแล้วกันเอาแรงก่อนฮะโอ้โหดูดิเพียบเลยทุกคนไปต่อฮะ ร้องเสียงดังมากตอนนี้ เฮ้ยนี่ไงอ๋อนี่ไงตรงนี้รถเรา โอเค มันมีกล่อง weapon drop ด้วยแต่ว่า มันน่าจะไปกันหมดละนี่ไงรถเราฮะ โอเค ดีเหมือนกัน นี่รถเราโอ้โหสภาพรถนะ แม่ง มึงยังเป็นรถอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แต่มันก็ยังขี่ได้นะทุกคนนะ นี่ไงผู้รอดชีวิตอยู่แถวนี้ ก็จะช่วยอยู่แถวนี้เลยแล้วกัน ไม่ช่วยดิเอาปืนนะทุกคน เราจะโดปืนมันอย่างเดียวเพื่อที่จะ ให้เรามีชีวิตรอด นี่ไง weapon drop มาฮะสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ฆ่ามันนะ ตัวนั้นมันมีปืนว่ะแต่ว่ามันอยู่ข้างบนทุกคน เอาไงดี เดี๋ยวแป๊บนึงสนามบอล ไม่เคยมาแฮะตรงนี้นี่มันโดนซอมบี้แล้วทุกคน นี่ไง มันโดนซอมบี้นี่กูเหยียบซ้ำเลย กูเหยียบซ้ำเลย โอเคแล้วไอ้นี่มันใครวะเนี่ยเฮ้ย มึงใครเนี่ยมันซอมบี้นะเว้ย มึงจะ ยังจะขโมยจักรยาน <laughs> โอ้โหมึงยังจะขโมยจักรยานเขาอยู่ชิบหาย โอเคไปฮะเอากระสุนแค่นี้แหละเพื่อที่โอ้โหเพื่อที่จะไปสู้กับ พวก weapon drop ฮะ ยังไงยังมีอีกก็จะยิงมาเลยแล้วกันโอเค ผมคิดว่าน่าจะไปทันอยู่นะ เดี๋ยวมาเอาปืนตรงนี้ก่อน โอเคโดมาเอาเท่าที่มีเอ้าชิบหาย เร็วรีบลุกรีบลุกรีบลุกเผลอกด ตอนที่จะ เติมกระสุนทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นการ ล้มไงทุกคนโอเค weapon drop อยู่ตรงนี้นะฮะผมจะมาตรงนี้เลยแล้วกันซอมบี้ระบาดหนักมากทุกคน แล้วแบบซอมบี้วิ่งเยอะเสียเหลือเกินนะ โอเคใกล้ถึงแล้ว ผมจะเอา weapon drop ให้มันได้เยอะๆก่อนนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ย มีปืนก่อนนะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวโอ้ชิบหาย มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ข้างล่างหรือข้างบนวะ นี่แหละสิ่งที่ ผมไม่ค่อยชอบคือ เราจะต้องมาหามันนะนี่ไหมโอเคตรงนี้ โอ้โหแล้วเราเอายากนะเนี่ย มันเอายากทุกคนมันซอมบี้เต็มเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ขี่ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยว ลืมเดี๋ยว แป๊บนึง เรายิงได้นี่หว่ายิงตอบโต้ได้แต่ว่า มันยิงยากทุกคนอ่ะโอเคเอาเท่าที่ยิงได้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ มีอีกไหม ตัวนี้ เด็ดหัวไปฮะโอเค เด็ดไปก่อนเอาเท่าที่ได้ก่อนฮะ นี่โอเคมีอีกหนึ่งตัวให้มันล้มไปอู้ชิบหายตกใจหมด โอ้โหแล้วซอมบี้มันเยอะมากทุกคน เอาไงดีเหลืออยู่ประมาณ2ตัวฮะ ตรงนั้น อีกโอเค เราอยู่บนรถไม่ต้องกลัวฮะ มีซอมบี้บังให้เรา เอ้ยมันเยอะเกิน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  เดี๋ยวนี่ไงฮะมันล้มไปก่อน ให้มันล้มก่อนเป็นยอดดีฮะ อุ้ยเดี๋ยวจะระเบิดจะระเบิดเดี๋ยว แป๊บนึง ใจเย็นคุณพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค โอเคไปก่อนโอ้โหระเบิดเลยชิบหายเอ้ยรถกูตายหาละเอาไงทีนี้ อะไรเนี่ยอะไรเอ้ยเหมือนจะได้ อู้ได้ปืนลูกซองมาทุกคนมันเหมือนจะเน้นไปในทางลูกซองเลยว่ะ โอเคไม่เป็นไร แล้วทำไมมันแขนขาดขาขาดกันเต็มเลยวะเนี่ย แล้วใครร้อง อะไรเจ๊กระสุนหมดเดี๋ยว นี่เอาดิ โอเค loot มาทุกคน โอ้ยหัวขาดเลยฮะอะไรวะเนี่ยรุนแรงซะเหลือเกินจะไม่ขาดได้ไงล่ะ ปืนกลหนักระบมขนาดนั้นฮะ loot drop มา โอเค เดี๋ยวผมขอ loot ศพพวกนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอารถผู้ พวก airdrop มันไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคน แล้วเหมือนจะมี loot drop มาอีกด้วยแล้วก็เป็นผู้รอดชีวิตแล้วก็โจร เดี๋ยวไปเอา loot drop ก่อนแล้วกันนะทุกคน เราต้องสะสมของก่อน เอา ยางมาแตกอีกทีนี้โอ้โห บรรลัยแมนแล้วทีนี้ ไปแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะก็คือบรรยากาศมันได้เลยนะ หมอกมันเหมือนแบบ เป็นควันของอายพิษซอมบี้เลยทุกคนแบบ ดูดิเหมือนมลพิษอะ เอาง่ายๆโอ้โหสภาพอากาศแม่งก็ยังได้แล้วตอนเนี้ย คือใช่เลยอะซอมบี้แน่นอนอะ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะอยู่ตรงสำนักงานใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่ฮะอยู่สำนักงานจริงๆด้วย งั้นผมจะ ยิงมันก่อนเลยแล้วกันเอาให้มันล้มก่อนนะฮะ เราถึงจะได้จัดการง่าย แล้วก็ใครอีกเหลืออีกหนึ่งตัวนะ อีกหนึ่งตัวน่าหมดแล้วทุกคนโอเคอะไรเนี่ยอีเจ๊มึงอื้อหือ
With simple tasks.
มึงเนี่ยไม่พักเลยนะมึงนะ เป็นซอมบี้ทีนี่เอาใหญ่เลยนะมึง โอเค ใครทักมาอีกแล้วเนี่ยกูกำลัง cast เกมเลยเย็ดคกโอเค
That'll teach you
เดี๋ยวฟาร์มมาก่อนทุกคน
something or other.
ฟาร์มมาโอเค ดีแล้วแต่จริงๆก็อยากให้มันเป็น weapon drop ให้มันเยอะๆนะทุกคนนะ มันให้รถเรามาหรือเปล่าวะเนี่ย คิดว่าน่าจะให้นะ แต่เหมือนจะอ๋อนี่ไงโอเค เราต้องเปลี่ยนรถแล้วเพราะว่า แม่งยางแตกฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมุ่งหน้าไปหาผู้รอดชีวิตนะทุกคนนะ ผมจะยังไม่เอามานะ จะไปฆ่ามันก่อนเดี๋ยวผมจะ สะสมปืนก่อนนะทุกคนโอเค แล้วมี loot drop ด้วยเดี๋ยวค่อยไปเอาฮะ หลังจากเอาผู้รอดชีวิตเสร็จก็ เดี๋ยวค่อยไปเอา loot drop ก็แล้วกัน มันก็อยู่ไม่ค่อยไกลจากเราเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่ไกลแหละ โอเค เรามาถึงแล้ว ไหนยืนกันเป็นจุ่มไหม ยืนกันเป็นจุ่มก็ดีนะ จะได้ฆ่าง่ายๆจะได้ฆ่าง่ายๆไอ้นี่มีปืนใช่ไหมพวกมึงมีปืนมีอาวุธกันใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 มึงจะตีกูไม่ได้นะเว้ย มึงจะฆ่ากูไม่ได้นะเว้ยกูฆ่ามึงได้คนเดียวนะเว้ยโอ้โหเกือบตายเลยกูไอชิบหาย <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปเอา loot drop ทันไหมเนี่ยไม่รู้นะ ไปเลยไหม เหมือนมันจะมีปืนแค่คนเดียวอะแต่จริงๆเราต้องฆ่าให้มันหมดนะ เพราะว่าถ้าเราฆ่าไม่หมดมันจะ ตัวผู้รอดชีวิตมันจะไม่เกิดใหม่นะทุกคนถ้าเราฆ่าไม่หมด โอเค ยิงไปให้หมดเลยแล้วกันโอเค นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนได้ยินเสียงอีกอะ ดูเหมือนมันจะไม่วิ่งมาดูเหมือน loot drop เราจะไม่ทันเราทุกคน โอเคไม่เป็นไรแล้วกัน ปล่อยมันไปฮะโอเค loot จากพวกนี้มาก็ได้ฮะ loot drop ก็ถามว่าจำเป็นไหมก็ยังไม่จำเป็นสำหรับเรานะตอนนี้นะ โอเคมีผู้รอดชีวิตเกิดใหม่อีกแล้วทุกคน โอ้โหมันนี่มี10ชิ้นเลยเหรอวะ โอเคไปก็ได้ฮะ เราต้องรีบไปเผื่อมันมีอันนี้มาโอ้โหทีนี้อยู่แถว เส้นรอบเมืองเลยทุกคนไปอยู่อะไรกันตรงนั้นวะเนี่ย4 กิโลเลยเหรอ drop มาแล้ว โอเค พอดีเลยฮะเราใกล้จะถึงผู้รอดชีวิตแล้ว เดี๋ยวเราฆ่าก่อนนะจะยังไม่ช่วยนะทุกคน ผมจะยังไม่ช่วยใครนะทุกคนนะนี่ไม่ตายกูจะว่าไงละโอ้มันยังมีคนไม่ตายอีกเหรอ มันก็โหดเกิน ถึกเกินเบอร์แล้วเนี่ยถึกเกินเบอร์แล้ว ถึกเกินไปแล้วให้น้องโอเคเก็บมา เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน โอ้โหรู้สึกว่าซอมบี้เยอะมากทุกคน รู้สึกว่าซอมบี้เยอะมาก ตายนั่นน่ะนี่กูยิงซ้ำด้วยเลยแล้วกัน พี่มานี่โอเค เดี๋ยว โอเค ไปกินศพนะไอ้น้อง โอเคผมคิดว่าต่อไปเนี่ยน่าจะต้องช่วยเหลือผู้รอดชีวิตไว้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เรา มีปืนพอที่จะเอาตัวรอดได้แล้วมันจะมีผู้รอดชีวิตเกิดอีกแล้วครับผม งั้นเดี๋ยวเราเอา loot drop ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปหาผู้รอดชีวิต จริงๆเอาผู้รอดชีวิตมามัน ก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเยอะหรอกนะทุกคนนะ แต่อุ๊ย อะไรวะเนี่ย อะไรระเบิดวะ เหมือนจะอยู่ใกล้ๆเราเลยทุกคนน่าจะเป็นรถระเบิดนะ โอเคเราเข้ามาแล้ว เฮ้ยมึงพากันมาตั้งอะไรแถวนี้วะเนี่ย โอ้โหมึงตั้งในบ้านคนเลยเหรอ อะไรของมึงเนี่ยโอ้โหมันเห็นเราแล้วฮะ โอเค นี่กูบีบแตรใส่ด้วยอ่ะ ไม่มีระเบิดว่ะว่าจะ โยนเข้าไปหน่อย มา โอเค เดี๋ยวมันแม่นมากเลยนะพวกนี้ บอกไว้เลยว่ามันแม่นมาก ใจเย็นใจเย็น โอเค โอเคไม่รู้ว่าโดนไหม ไหน โหมันจะมีซอมบี้วิ่งมาอีกทุกคน เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไม่ได้วะซอมบี้เยอะเกินซอมบี้เยอะเกิน ซอมบี้เยอะเกินเดี๋ยวเฮ้ยมันออกมาละ โอเค ออกมาแล้วโอเค โอเคยิงไปก่อนยิงไป ยิงไปก่อนฮะ น่าจะเหลืออีกหนึ่งตัว หมดไหมอยู่ไหนวะ อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน เฮ้ยไม่เห็นว่ะอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ น่าจะหลบอยู่ตรงนี้เปล่า ไม่มีว่ะทุกคนโอ้โหดูดิมันตามกูอะไรมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอเคไปนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบตายฮะเกือบตาย เฮ้ยอะไรมันเยอะจังวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห เยอะเกินเบอร์แล้วเฮ้ยเยอะเกินเบอร์แล้วเยอะเกินเบอร์แล้ว โอ้โหเพียบเลยทุกคนอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้าตัวนั้นก็โจรอีกชิบหายแล้ว ตัวนั้นก็มีโจร โอเคเดี๋ยวผมลงตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะไปเก็บเอาของก่อนนะ เดี๋ยวพวกปืนพวกอะไรมันหายก่อนนะทุกคน จากตัวพวกเนี้ยโอเค เก็บมาก่อนก็ยังดีฮะ แล้วมีพวกโจรด้วย ผม craft bandage ได้ยังวะเนี่ย bandage craft ได้แล้วโอเคใช้ไปก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเราก็ มีเกราะก่อนก็ยังดีนะทุกคน อันนี้ก็โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมมึงกินกันเยอะจังวะ <laughs> เยอะมากทุกคน โอเคพวกโจรใกล้จะตายเพราะซอมบี้แล้วตอนเนี้ย ปีนออกได้ไหมปีนออกไม่ได้อีก โอเค โอ้ผมมีระเบิดนะผมบอกเลยนะว่ามันเลยตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มจากพวกซอมบี้นี่ก่อนนะ โอเค ฟาร์มยาวๆเลยทีนี้ พวกโจรก็ปล่อยแม่งอยู่นั่นแหละทุกคนถ้ามันจะมาก็ให้มันมาฮะ <laughs> loot drop มาอีกแล้ว เดี๋ยวผมจัดพวกโจรก่อนแล้วกันนะไหนวะ โจรเหมือนมันจะอยู่แถวนี้ด้วยนี่ไงโอเคกูยิงมึงก่อนเลยแล้วกัน นี่เป็นไงล่ะ นี่ไงมีรถพยาบาลพอดีฮะเราสามารถปั๊มเลือดได้ โอเคก่อนที่จะปั๊มเนี่ย ผมต้องทำอาหารก่อนวะ อาหารผมมันเริ่มหมดละ ตั้งแคมป์ไฟ อันนี้อะไร น้ำเหรอ มันต้องทำแคมป์ไฟก่อนแล้วก็ค่อยทำ อาหารได้โอเค clean water มาเยอะๆเลยแล้วกัน มาหมดเลยกันนะแล้วก็อาหาร โอเคได้มา5ชิ้นเก็บมาโอเค ไปฮะเหมือนใกล้จะเช้าแล้วใช่ไหม ตี 5แล้วฮะโอเค ดีเหมือนกัน ไปลุยกันต่อฮะทุกคน ไหนโอ้อยู่แถวทางด่วนเลยฮะสวยใกล้จะเช้าแล้ว เอ้า weapon drop ไม่ใช่ weapon drop ดิ loot drop หมดเวลาเหรอ เอาชิบหายมาไม่ทันนะ โอเคมันเก็บไม่ได้นั่นนะเพราะว่าเรามาไม่ทันเวลามัน ชิบหายเอ้ยเกือบนิดเดียวก็ทันละ โอเคไม่เป็นไรฮะ แต่เหมือน อู้ชิบหาย ขี่ไงของกูเนี่ย <laughs> เหมือนจะมีผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งนะทุกคนนะใช่ไหมโอ้ไม่ใช่อีกคนหนึ่งอีกเยอะเลยฮะ งั้นไปเลยแล้วกัน อุ้ย weapon drop มาว้าวงั้นกูเปลี่ยนเป้าหมายเลย ถ้าเป็น weapon drop นี่ชอบเลยฮะ ถึงแล้วคิดว่าน่าจะทันนะโว้ยเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหเกือบเบรกไม่ทันนะ อย่างนี้เรามี sniper ใช่ไหม เราจะรอช้าอะไรล่ะครับที่จะใช้มันนี่เลยฮะ มาเทเวอร์เป่าหัวมันทีละตัวเลย ถ้ายืนซ้อนกันเนี่ยจะดีมาก นี่ยืนซ้อนแบบนี้ก็โดนดินี่ เด็ดทีละตัวเลยเอาดิชิวๆฮะ เก็บ2ไป แล้วก็เก็บอีกทีละตัวหนึ่งโอเค หมดฮะโอ้โหเราลดความด้วยนะตรงนี้ อะไรของพวกมันวะเนี่ย โอ้ดูดิหัวขาดเลย เฮ้ยเราต้องเข้ามายิงใกล้ๆมันวะไม่งั้น เราจะไม่ได้ปืนจากพวกมัน โอเคได้มา5ชิ้นได้อะไรไม่รู้ก็ช่างมันแล้วกันที่รู้ๆคือเด็ดหัวมันก่อนเลยเนี่ยเด็ดหัวก่อนเลยเนี่ย ไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตสัก3คนดีกว่าเอามาไว้เป็นเพื่อนเราก็ยังดีนะทุกคนนะอยู่ใกล้ๆกันพอดีเลย มันอยู่บนสะพานหรือว่าอยู่บนไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่บนสะพานนะใช่ไหม นั่นไงโอเค มา ไอ้นี่มีปืนไหม ไอ้นี่ไม่มีปืนนะ ชนดิครับรออะไรล่ะ เราจะเอาคนมีปืนนะก็คือ3คนนี้ คุยกันก่อนคุณพี่คุยกันก่อน มา นี่มานี่มึงจะโอโน่ทำไมมานี่พี่ โอเค มาตามผมมาพี่ เดี๋ยวพาพี่ไป สนุกกันเฮ้ยมึงโดนชนไม่ตายเหรอวะ แปลกคนเหมือนกันแฮะไปฮะอะไรรูดดรอปมาพอดีเลย พาเข้าไปสนุกกันดีกว่าทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะผมก็เล่นเป็นตัวเกมดั้งเดิมเลยนะทุกคนไม่ได้มีการลงมอดภาพทรงภาพสวยอะไรเลยนะจริงๆอยากลงอยู่แต่ว่า มันไม่มีตัวถูกใจเลยทุกคนตัวที่ผมเคยใช้ Natural Vision Evo นะ ก็เบื่อแล้วฮะ ผมก็เลยแบบ ไม่เอาละไม่ใช้ละ โอเค เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนพุ่งเข้าไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนพุ่งเข้าไปเลยแล้วกัน น่าจะสนุกดีวะ ควันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว มันเข้าไปอยู่ข้างในเหรอเดี๋ยวนะ อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ นี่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  ยิงให้มันล้มไปก่อนทุกคนยิงให้มันล้มไปก่อนโอเค เหมือนจะมีอยู่ข้างในตรงนี้อีกใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไง เราเข้าไปไม่ได้วะทุกคน เดี๋ยว เอาไงดีเอาไงดี เหมือนมันจะมีคนติดอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมนั่นไง โอ้โห มันไม่ออกมาวะทุกคนแล้วเราเข้าไปไม่ได้ด้วยไงโอเคงั้นลงเลยแล้วกัน เพื่อนติดเพื่อนติดเพื่อนติดเดี๋ยว มันจะมีอีกอยู่นะมา นี่กูยิงมึงก่อนเลยแล้วกัน เหมือนจะมีอีกแต่ว่า น่าจะอยู่ข้างในนี่มั้งเนี่ย คิดว่าน่าจะอยู่ข้างใน อาจจะบั๊กติดอยู่ข้างในก็ได้ โอเคไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน ถือว่าเราได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมว่าเราต้องหารถคันใหม่ว่ะเพราะว่า ถ้าเราขี่คันนี้นะเพื่อนเราเวลาจะลงรถมันจะติดไว้ทุกคน มันติด อยู่ข้างในนี้แน่นอนเลยว่ะทุกคน <laughs> มันไปติดอะไรข้างในวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมมี repair kit ไหม repair kit repair kit ครับได้โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหารถที่มันดีๆกว่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะ เราต้องหารถว่ะทุกคนเราต้องเปลี่ยนรถ ไม่งั้นถ้าเรามาใช้รถของพวกแบบเนี้ย เรายิ่งมีผู้รอดชีวิตไปด้วยใช่ไหมเวลามันลงรถแล้วมันจะติดไว้ทุกคน มีคันไหนบ้างวะเนี่ย คือคันแถวนี้มันก็ไม่ค่อยดีอะทุกคน ตรงนั้นซอมบี้ก็น่าจะไม่ค่อยมี เฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย GTR นี่หว่า มาจอดอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ๋อผมลืมว่าผมลง mod อันนั้นไว้ทุกคนคือรถเนี่ย รถ mod ที่เราลงเป็น add-on เนี่ยทุกคันเนี่ยมันจะมาจอดอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะเวลาที่เราลง mod มา เอาแล้วทำไมผมขึ้นไม่ได้อะปลดล็อกก่อนเหรอหรือยังไง โอเคเข้าได้แล้ว แต่ว่ามันนั่งได้แค่2คนนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันฮะ รถเทกูเอาก่อนนะบอกเลยฮะเสียงโคตรได้อะทุกคนเรามีรถเทพแล้วทุกคน ผมลงเป็น mod รถ add-on เนี่ยสามารถมาเอาง่ายๆคือ NPC เราจะเห็น NPC ขี่รถ add-on เอาง่ายๆแล้วพวกรถ add-on เนี่ยมันจะมา spawn เกิดตามท้องถนนทั่วไปเลยนะทุกคนนะโอเคงั้นกูก็สบายเลยดิโอ้โห GTR ด้วยทุกคนคือมันจะโชคดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ยมี GTR ขี่อ่ะ <laughs> โอ้โห เป็นไงฮะโคตรมันอ่ะผมบอกเลยฮะอุ้ยลืมดูหลอดอาหารเดี๋ยวแป๊บนึง หาที่จอดก่อนละกัน โอเคงั้นจอดตรงนี้ก่อนก็ได้ทุกคน เป็นที่หลักปักหลักปักฐานก่อนละกันนะฮะ โอเค ผมจะพยายามเก็บคันนี้ไว้ให้ดีแล้วกันนะฮะกูจะล็อกไว้อย่างดีเลยเอาง่ายๆนี่เป็นไงล่ะเอาชิบหายกระจกแตกฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำ แคมป์ไฟก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะปักหลักอยู่นี่ก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค ตั้งแคมป์ไฟตรงนี้ก่อน โอเค วางแคมป์ไฟแล้วก็ จะวางเต็นท์เนาะเต็นท์ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเต็นท์โอเค จะวางเต็นท์ตรงนี้เดี๋ยวมันก็โดนไฟเผาโอ้โห ไปยืนอยู่ใกล้เกินไอ้น้อง ใกล้เกินก็ไม่ดีนะเว้ย โอเคประมาณนี้ มีอีกไหมโอ้โหมันดีไงฮะ นี่เป็นไงนี่โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ดิเกม gta v Zombie เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะส่วน คลิปหน้าเนี่ยผมจะทำอะไรก็ ฝากติดตามชมจนกว่าผมจะ มีการเล่นใหม่นะทุกคนนะมีการเล่นใหม่คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันกูพูดอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าก็นั่นแหละไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอ save ก่อนแล้วกัน save รถ save อะไรไว้ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะฮะโอเคลงจากรถ เรียบร้อยฮะโอเคไว้เจอกันใหม่นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปหา mod ต่างๆที่มันเป็นเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับพวกแบบซอมบี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอามาลงแล้วก็ไปสำรวจพร้อมๆกับท่านผู้ชมนะทุกคนนะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ